คิดแบบไหนให้ใจคุณรู้สึกดี ก็คือการคิดในด้านบวกในด้านสร้างสรรค์ คิดแล้วคุณรู้สึก ซาบซึ้งใจคิดแล้วรู้สึก มั่งคั่งภายในคิดแล้วรู้สึก หลงไหลในตัวคุณมันก็เหมือนการที่คุณคิดถึงอะไรนึกถึงอะไรในด้านดีแล้วคุณรู้สึกดีจากภายในของคุณคุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณสนุกคุณรู้สึกมีความสุขกับการได้ทำมันก็เหมือนกับการที่คุณหลงไหลก็เหมือนกับการที่คุณมีรักแรกพบ แล้วก็คุณก็รู้สึกหลงไหล ว่า ทำอะไรก็ดูดีไปหมด ก็เหมือนกันกับการที่คุณคิดแล้วคุณรู้สึกดีกับตัวคุณหลงไหลในภายในตัวคุณคุณรู้สึกว่าคุณทำแล้ว มันรู้สึกดีกับตัวคุณก็คือมาจากการที่คุณเปลี่ยนภายในตัวคุณ ก็มีความสุขด้วยตัวคุณเติมเต็มภายในของคุณแล้วคุณก็รู้สึกดีมองไปทางไหนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้คุณฝึกเปลี่ยน ทุกๆวันให้ฝึกเรื่อยๆไม่ใช่ทำวันสองวันแล้วคุณก็เลิกทำ คือคุณต้อง ตั้งใจถ้าคุณไม่เอาแล้วชีวิตเดิมๆอ่ะคือมันไม่ได้อะไรอ่ะเดิมๆก็อยู่ที่เดิม เจ็บป่วยก็อยู่ที่เดิมจนก็อยู่เหมือนเดิมก็คือคุณก็เปลี่ยนใหม่ให้คุณรู้สึกมั่งคั่งในใจของคุณคุณรู้สึกมั่งมีรู้สึก พอใจในตัวตนของคุณตามไลฟ์สไตล์ของคุณก็มาจากการที่คุณต้องเปลี่ยนภายในของคุณใหม่โดยที่คุณไม่ต้องรอให้คนอื่นเปลี่ยนเพื่อคุณคุณไม่ต้องรอให้พึ่งพาคนอื่นคุณเปลี่ยนจากตัวคุณได้คุณทำเพื่อตัวคุณเองคุณไม่ต้องทำเพื่อคนอื่นเพราะฉะนั้นลองเอาไปฝึกทำดูนะคะ